ทุกคนพอดีไปเห็นรีวิวน้ำปรุงเองในเซเว่นทุกคน
อืม
วันนี้ก็เลยจะมาจัดนะคะทุกคนค่ะ วันนี้ใช้เป็นดีมอลต์ไว้นะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ดีมอลต์ช็อกโกแลตค่ะ อันดับแรกเราก็มากดน้ำแข็งขอเป็นแก้วใสใหญ่เลยนะจ๊ะทุกคนจ๋า แล้วเราก็ไปเลือกท็อปปิ้งหรือสิ่งที่เราอยากจะใส่เติมลงไปนะคะ ทุกคนค่ะเราได้เป็นพุดดิ้งลำไยสดนะคะทุกคนค่ะวันนี้เราจะปรุงกันที่เซเว่นกันเลยจ้า
แม่ไฟนะแม่
นำส่วนผสมที่เราเตรียมมานะคะ ทุกคนค่ะนมอะไรก็ได้ที่เราอยากจะกินทุกคนจ๋าเทลงไปในแก้วเซเว่นเลยค่ะ ที่เราใส่น้ำแข็งไว้ครึ่งนึงไม่ต้องเต็มมากนะคะ
อย่าพึ่งดิ
ทุกคนค่ะ
บวกบวกบวก บวกบวก โอ้แม่
อื้อหือ
ทำไมใส่เยอะจังเนี่ย
มันน่ากินมากเลยนี่จ้า
แต่งเต้า
เสร็จเรียบร้อยแล้วไมคอนขอชิมก่อนเลยจ้าทุกคนจ้า มันคือพุดดิ้งลำไยดีมอลต์จ้าทุกคนจ้า